ดวงชะตาราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนที่พิเศษสำหรับชาวราศีสิงห์เพราะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ ดุจดังสิงโตคู่ยิ่งใหญ่ ที่กำลังก้าวเข้าสู่ดินแดนใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย พลังงานในช่วงนี้จะหลากหลายและเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวราศีสิงห์ต้องปรับตัวและใช้สติปัญญาในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามา ด้านการงานและหน้าที่การงาน ในด้านการงาน เดือนนี้เปรียบเหมือนการเดินทางผ่านป่าใหญ่ ที่มีทั้งเส้นทางราบรื่นและขรุขระ ชาวราศีสิงห์จะพบว่าตนเองอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญ อาจจะเป็นการได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยคาดคิด หรือการต้องเผชิญกับความท้าทาย ที่ต้องใช้ความสามารถที่แท้จริงของตนเอง สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ อาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในเส้นทางการทำงาน ต้นเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสม กับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือแผนงานที่คิดมานาน เพราะผู้บังคับบัญชาจะให้ความสนใจและเปิดรับฟังมากกว่าปกติ อย่างไรก็ตาม ระวังช่วงกลางเดือนที่อาจจะมีความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะเรื่องการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือการมีมุมมองที่แตกต่างในการทำงาน ชาวราศีสิงห์ควรใช้ความอดทน และพยายามหาจุดร่วมมากกว่าการยืนยันในความคิดของตนเองสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าเก่าหวนคืนมา และมีโอกาสได้รับงานใหม่ที่มีมูลค่าสูง แต่อาจจะต้องลงทุนด้านเวลาและความพยายามมากกว่าปกติ เปรียบเหมือนการปลูกต้นไผ่ที่ต้องใช้เวลาในการหยั่นรากลึก แต่เมื่อเติบโตแล้วจะแข็งแรงและยืนยาว ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการทำ networking การเข้าร่วมสัมมนาหรือการประชุมต่างๆ เพราะจะได้พบปะผู้คนใหม่ที่อาจจะกลายเป็นพันธมิตรทางธุรกิจในอนาคต หรือเป็นบันไดขั้นสำคัญในการพัฒนาความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ด้านการเงินและทรัพย์สิน เรื่องการเงินในเดือนนี้เปรียบเหมือนการเล่นเกมหมากรุกที่ต้องวางแผนหลายขั้นตอนล่วงหน้า ชาวราศีสิงห์จะพบว่ารายได้และรายจ่ายมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่อาจจะเกิดขึ้นจากอารมณ์ชั่ววูบ ต้นเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ หรือการดูแลตนเองที่ไม่ได้วางแผนไว้ เช่นการไปหาหมอ การซื้อยาวิตามิน หรือการทำสปาเพื่อผ่อนคลาย แต่เงินที่ใช้ไปเหล่านี้จะคุ้มค่า เพราะจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตและกายในระยะยาว กลางเดือนจะมีโอกาสได้เงินจากแหล่งที่ไม่ได้คาดคิด อาจจะเป็นการได้รับเงินคืนจากการลงทุนเก่า การได้รับโบนัสพิเศษจากนาน หรือการขายของที่ไม่ได้ใช้แล้วในบ้าน เงินก้อนนี้แม้จะไม่ใหญ่มาก แต่จะเป็นการเสริมสภาพคล่องทางการเงินที่ดี สำหรับการลงทุน เดือนนี้ควรเน้นการลงทุนระยะยาว มากกว่าการหาผลกำไรระยะสั้น เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ผลไม้ ที่ต้องใช้เวลาในการดูแลเอาใจใส่ แต่เมื่อถึงเวลาจะให้ผลผลิตที่หวานหอมและคุ้มค่า หลีกเลี่ยงการลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูง หรือการเก็งกำไรแบบเสี่ยงโชค ปลายเดือนอาจจะมีโอกาสได้รับข้อเสนอทางธุรกิจ หรือการลงทุนที่น่าสนใจ แต่ควรศึกษารายละเอียดอย่างถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจ อย่าใจร้อน หรือตัดสินใจเพียงแค่ฟังคำบอกเล่าจากคนอื่น ให้เวลาตนเองในการพิจารณาอย่างรอบคอบ การออมเงินในเดือนนี้จะราบรื่นกว่าเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังของเดือน ชาวราศีสิงห์จะสามารถและควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น และมีเงินเหลือเก็บมากกว่าที่คาดไว้ ด้านความรักและความสัมพันธ์ ในด้านความรัก เดือนนี้เปรียบเหมือนการอ่านนิยายรัก ที่มีทั้งความหวานหวาน ความตื่นเต้น และบทพลิกผันที่ไม่คาดคิด ชาวราศีสิงห์จะได้สัมผัสกับอารมณ์ความรู้สึกที่หลากหลาย และเข้มข้น สำหรับคนโสด ชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาส ในการพบเจอคนใหม่ๆ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนที่จะมีการเดินทาง หรือเข้าร่วมกิจกรรมสังคมต่างๆ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จักใครบางคน ที่อาจจะกลายเป็นคนสำคัญในชีวิตก็ได้ คนที่จะเข้ามาในชีวิตช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกแตกต่างจากที่เคยชอบมาก่อน อาจจะเป็นคนที่ดูเงียบขรึม แต่เมื่อได้คุยกันจะพบว่ามีความลึกซึ้ง และความรู้ความสามารถที่น่าประทับใจ หรือเป็นคนที่ดูธรรมดาจากภายนอก แต่มีเสน่ห์ภายในที่ดึงดูดใจอย่างประหลาด กลางเดือนอาจจะมีโอกาสได้พบกับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ไม่เคยมองในแง่ของความรัก การรื้อฟื้นความสัมพันธ์เก่า หรือการมองเพื่อนใหม่ในมุมใหม่ อาจจะนำมาซึ่งความประหลาดใจที่ดี เปรียบเหมือนการเปิดหนังสือเล่มเก่าที่เคยอ่านแล้ว แต่พบว่ามีเนื้อหาใหม่ที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน อย่างไรก็ตาม ระวังการตัดสินใจเร่งรีบในเรื่องความรัก ปลายเดือนอาจจะมีความสับสนเล็กน้อยเกี่ยวกับความรู้สึกตัวเอง ว่าชอบคนนี้หรือคนนั้นกันแน่ ให้เวลาตนเองในการทำความเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริง อย่าเพิ่งรีบประกาศความรัก หรือทำให้ความสัมพันธ์ก้าวหน้าเร็วเกินไป สำหรับคนมีคู่ ชาวราศีสิงห์ที่มีคู่ชีวิตแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการทดสอบ และเสริมสร้างความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ เปรียบเหมือนการนำเพชรไปขัด เพื่อให้เกิดเป็นความประกายที่สวยงามยิ่งขึ้น ต้นเดือนอาจจะมีการขัดแย้งเล็กน้อย เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนอนาคตร่วมกัน โดยเฉพาะเรื่องการเงิน การลงทุน หรือการซื้อบ้าน แต่การขัดแย้งเหล่านี้จะกลายเป็นโอกาสในการทำความเข้าใจกันมากขึ้น และหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งคู่ กลางเดือนจะเป็นช่วงที่หวานหวานและโรแมนติก อาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวด้วยกันในสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน หรือการทำกิจกรรมใหม่ๆ ร่วมกันที่จะสร้างความทรงจำดีๆ การให้ของขวัญหรือเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ จะช่วยเพิ่มความสุขและความผูกพันมากขึ้น ปลายเดือนอาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องการก้าวไปในขั้นตอนใหม่ของความสัมพันธ์ เช่นการหมั้น การแต่งงาน หรือการมีลูกด้วยกัน เป็นต้น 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 เป็นต้นไป สำหรับคู่ที่คบกันมานานแล้ว นี่อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการคิดจริงจังเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน อย่างไรก็ตาม ให้ระวังเรื่องการสื่อสารในครอบครัวใหญ่ อาจจะมีเรื่องที่ครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจ หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่าง การใช้ความอดทนและความเข้าใจ จะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นคำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเรียนรู้และการเติบโต ชาวราศีสิงห์ควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และไม่ยึดติดกับวิธีเก่าๆ มากเกินไป การปรับตัวและความยืดหยุ่นจะเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จ อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตและร่างกาย การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การทานอาหารที่มีประโยชน์ และการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยให้มีพลังงานในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ ที่เข้ามา สุดท้ายจำไว้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ แม้จะดูเป็นปัญหาหรือความท้าทายในตอนแรก แต่ล้วนเป็นบทเรียนที่มีค่าที่จะช่วยให้ชาวราศีสิงห์เติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ดุจดังสิงโตที่ผ่านการฝึกฝน จนกลายเป็นราชาแห่งป่าอันยิ่งใหญ่